สินค้าส่งถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะแกะ มาส่งเมื่อเช้า แฟนเพิ่งไปเอามาให้ โอ้โห ใบคู่มือ ช่วยอะไรไม่ได้เลย กล่องก็เนาะ กล่องของมันก็ โอเค ไม่ยับไม่ยุยี่ <laughs> เอามาทำอะไรอะ ใบมีดเหรอ เอามาทำอะไรเนี่ย ใบมีด ใส่ปลอกมาให้อย่างดี กันมีดบาด ก็โอเคอยู่เนาะ ก็ตามราคาเขาแหละแต่เสียอย่างเดียวอ่ะเราต้องมาประกอบเอง เราจะประกอบได้ไหมล่ะเนี่ย อันนี้ตัวหัวปั่นเขา อันนี้ตัวโถ ก็โอเคอยู่นะแต่โถดู แต่โถมันมีเอ่อมีรูด้วย ใบมีด สี่ใบ แต่ที่แน่ๆขอเช็คมอเตอร์ก่อนนะคะ โอเคค่ะ มอเตอร์ใช้ได้เนาะ ถือว่าแรง ถือว่าแรงพอดี ไม่ถึงกับแรงมาก สมราคา แต่ไอที่สำคัญอะ อันเนี้ย แถมมาทำอะไร อืม มีดพลาสติก ทำอะไรได้อะ <laughs> งั้นก็ โอเคค่ะ ร้านนี้เนาะ ชอบค่ะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าสั่งใหม่เนาะ